ไปกลับบ้านกัน
เมื่อวันเวลาเปลี่ยนผันฉันคงต้องเข้าใจ หมดแล้วใช่ไหมช่วงในวัยของฉัน ห้องที่คุ้นเคย ความผูกพันที่เรานั้นมีให้กัน สิ่งเหล่านั้นจะไม่จางหายไป ฝากบทเพลงนี้เอาไว้ ให้เธอและฉันได้พบกัน ในบ้านหลังนั้นที่เคยเป็นดังที่พักใจ วันเวลาเปลี่ยนผันฉันคงต้องเข้าใจ หมดแล้วใช่ไหมช่วงในวัยของฉัน ห้องที่คุ้นเคย ความผูกพันที่เรานั้นมีให้กัน สิ่งเหล่านั้นจะไม่จางหายไป ฝากบทเพลงนี้เอาไว้ ให้เธอและฉันได้พบกัน ในบ้านหลังนั้นที่เคยเป็นดังที่พักใจ ห้องที่คุ้นเคย ความผูกพันที่เรานั้นมีให้กัน สิ่งเหล่านั้นจะไม่จางหายไป ฝากบทเพลงนี้เอาไว้ ให้เธอและฉันได้พบกัน ในบ้านหลังนั้นที่เคยเป็นดังที่พักใจ
สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป .6 ของครูชอนนะคะ การบ้านชิ้นสุดท้ายของหนู ครูขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ เป็นเด็กดีใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ เป็นที่รักของทุกๆคนที่หนูพบเจอนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีนะคะ อันนี้ครูกุ้งนะคะ เป็นครูอนุบาล1/1นะคะ ก็อยากจะฝากการบ้านชิ้นสุดท้าย ก่อนที่หนูจะก้าวสู่โลกที่กว้างขึ้นกว่าเดิมนะคะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษา สิ่งที่หนูควรจะมีและก็ประพฤติปฏิบัติตนตลอดนั่นก็คือความมีวินัยนะคะ ความรับผิดชอบในงานที่ได้รับมอบหมายในแต่ละสถานศึกษาที่หนูไปศึกษาเล่าเรียนนะคะ เรื่องการบ้านเรื่องการทำงานเก็บให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ กลับมาจากโรงเรียนก็ทบทวนความรู้ เพราะว่านั่นจะเป็นสิ่งที่ทำให้หนูนะคะ มีความสำเร็จในอนาคตในภายภาคหน้า แล้วก็ตั้งใจเรียนเพื่อให้เป็นที่รักของพ่อและแม่และก็ของครูบาอาจารย์นะคะ
การบ้านชิ้นสุดท้ายของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีนี้นะคะ ขอให้ลูกๆทุกคนของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลท้ายเหมือง เดินหน้าสู้ต่อไปค่ะ และขอให้ชีวิตก้าวหน้าประสบความสำเร็จในด้านการศึกษาค่ะ บ๊ายบาย
การบ้านของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สำหรับปีนี้นะคะ เป็นงานชิ้นสุดท้าย ขอให้นักเรียนทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีสติ และส่งงานครบทุกชิ้นนะคะ อย่างที่ว่านะคะขับเอาไม่ใช่ <laughs> ใช้ชีวิตปลอดภัย ใส่ใจสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
การบ้านชิ้นสุดท้าย ครูอยากให้ลูกทุกคนตั้งใจเรียนเพียรฝึกฝน ปฏิบัติตนเป็นคนดี
การบ้านชิ้นสุดท้ายของครูนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ก็คืออยากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ขยันอดทนมีความพยายามนะคะ เพราะว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ แล้วก็สุดท้ายสำหรับครูนะคะ ถ้าจีบไม่ถนัดมาฝึกหัดกับครูนาฏศิลป์นะคะ ขอบคุณค่ะ
การบ้านชิ้นสุดท้ายของนักเรียนนะคะ ครูขอฝากไว้ว่า จงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ สนุกกับการใช้ชีวิต อย่าใช้ชีวิตจนเดือดร้อนผู้อื่น และสุดท้าย อย่าให้ครูต้องเฮ
การบ้านชิ้นสุดท้ายของเรา อย่าลืมรั้วชมพูฟ้า เอ้ยถูกใช่ฟ้าชมพู
ค่ะการบ้านชิ้นสุดท้ายของครูก้อยนะคะ คือให้นักเรียนตั้งใจเรียนและอย่าลืมททมของเรานะคะ
การบ้านชิ้นสุดท้ายนะคะสำหรับป.6 ปีนี้ก็จบไปจากที่นี่แล้วก็ขอให้ลูกไปเจอสังคมที่ดีมีอนาคตที่สดใสแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ
การบ้านชิ้นสุดท้ายของครูนะคะ จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงามนะคะสำหรับครูก็ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ ไม่ว่านักเรียนจะเลือกเรียนที่ไหน สถาบันไหนวิชาอะไรหรือสาขาวิชาอะไรยังไงก็ขอให้นักเรียนนะคะทำสิ่งนั้นให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วความสำเร็จก็จะตามมานะคะ แล้วถ้าวันไหนที่รู้สึกว่าเหนื่อยหรือท้อหรืออะไรก็อย่าลืมว่าด้านหลังเราก็ยังมีคนที่ยังมองเราอยู่นะคะ เหนื่อยท้อเมื่อไหร่ก็สามารถที่จะมาที่โรงเรียนนี้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ครูคนนี้ก็ เป็นกำลังใจแล้วก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษากับนักเรียนตลอดเลยนะคะ ถ้านักเรียนนึกถึงนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับการบ้านชิ้นสุดท้ายนะครับของนักเรียนชั้นป .6 นะครับปีการศึกษานี้นะครับก็ขอให้นักเรียนเนี่ย ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็เป็นเด็กดีคนน่ารักของทุกๆคนตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
การบ้านชิ้นสุดท้ายของป .6 นะคะก็ขอให้นักเรียนป .6 ที่จบไปใช้ชีวิตอย่างรอบคอบแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ
การบ้านชิ้นสุดท้ายนะคะ ครูขอให้หนูใช้ชีวิตมัธยมอย่างมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ้านชิ้นสุดท้ายนะคะ ครูขอให้น้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ในวัยข้างหน้าน้องอาจจะมีเหนื่อยบ้างท้อบ้าง แต่ยังไงก็ตามถ้าน้องหันหลังมา ยังเจอพวกเราชาวอนุบาลเทศบาลตำบลท้ายเหมือง รอต้อนรับน้องอยู่เสมอนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะ การบ้านชิ้นสุดท้ายของนักเรียนนะคะ ชั้นป .6 นะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจใช้ชีวิตนะคะ อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ โชคดีนะคะ บ๊ายบาย
จบแล้วนะพี่ป.6 ขอให้ทุกคนโชคดีนะ
สวัสดีครับลูกๆนักเรียนชั้นป .6 นะครับต่อไปจะเป็นการบ้านชิ้นสุดท้ายของนักเรียนนะครับ ก็คือการได้เรียนสู่ชั้นมัธยมศึกษานะครับ ใครที่มีความฝันอะไรก็ขอให้ทำนะครับทำให้สำเร็จถึงบางครั้งอาจจะมีอุปสรรคบ้างก็ตาม แต่ก็จงเชื่อว่าถ้าเราไม่ยอมแพ้สุดท้ายมันต้องเป็นวันของเรานะครับ ขอให้ลูกๆทุกคนสู้ๆนะครับ
การบ้านชิ้นสุดท้ายของครูการนะคะ อย่าลืมทำความฝันให้สำเร็จ ฝันให้ไกลไปให้ถึงสู้ๆนะคะโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูอ๋อมนะคะ การบ้านชิ้นสุดท้ายสำหรับนักเรียนชั้นป .6 นะคะ ครูก็ขอให้นักเรียนนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ตั้งใจเรียนด้วย อย่าให้ครูเขาตามบ่นตามงานเหมือนที่นี่นะคะ บ๊ายบาย
ครับสำหรับการบ้านชิ้นสุดท้ายของครูเซี้ยะนะครับ นักเรียนก็ไม่ต้องออกแบบงานศิลปะมาส่งคุณครูแล้วนะครับ ขอให้นักเรียนเนี่ยได้ไปออกแบบชีวิตของตนเองนะครับ เลือกทางที่ตนเองเนี่ยชอบและก็ถนัดนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับชีวิตที่ตัวเองได้เลือกเองนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากถึงนักเรียนชั้นป .6 2567 ปีนี้นะคะครูแป้งอยากจะบอกว่าถ้าหนูเรียนไปเรื่อยๆ ถ้าเมื่อยหนูก็โดด ถ้าครูไม่โกรธหนูก็โดดไปเรื่อยๆแฮะไม่ใช่ค่ะ หนูต้องทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่ครูบอกนะคะ อย่างน้อยๆ เราถึงจะเปื้อนโคลนบ้างแต่ต้องไปถึงดวงดาวนะคะ สู้เขาเย้
การบ้านชิ้นสุดท้าย ขอให้ เธอไปดีมีความสุข ขอให้ประตูห้องน้ำที่โรงเรียนใหม่ อยู่ครบนะคะ
บ้านชิ้นสุดท้ายที่ครูกระแตจะมอบให้พี่ป .6 นะคะ มีความสุขกับเส้นทางที่เลือกเดิน แล้วก็เดินให้ถึงฝั่งนะคะ
ฉันคงต้องส่งเธอเพียงเท่านี้ แม้อยากจะกอดเธอมากแค่ไหน Goodbye Goodbye ที่รัก